ที่ครัวชายคาในวันนี้นะครับ ครัวชายคาสถานที่ทำอาหารเพื่อยังชีพนะครับ วันนี้ ผมจะแกง ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นหมู นี่ครับอยู่ในถุงนี้แล้วนะครับ ลูกชิ้นหมู นี่ครับ นี่ครับ ลูกชิ้นหมู จำนวนครึ่งกิโลนะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ 60 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาไม่แพง ลูกชิ้นหมูครึ่งกิโล 60 บาทนะครับ วันนี้ ผมจะทำการแกงมันนะฮะ แกงพริกเทียม แกงพริกเทียมนะครับ แล้วก็ผักที่จะแกงกับ ลูกชิ้นหมูวันนี้นะครับ นี่ครับ ก็ผักนี้เลยนะครับ นี่ครับ ใบราหรือว่าใบยี่หร่านั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะเก็บเอาไปแกงกับลูกชิ้นหมูนะครับ นี่ใบยี่หร่า นี่ครับใบราหรือใบยี่หร่านี่แหละครับ นี่ เราก็เก็บเอาไปนะครับ เป็นผักนะครับ ผัก ในวันนี้นะครับ นี่ครับใบยี่หร่า ใบยี่หร่าเมื่อเราเก็บมาแล้วเนี่ยเรามาล้างน้ำซะก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะต้องมีสิ่งสกปรกบ้างฝุ่นบ้างอะไรบ้างนะครับ ล้างน้ำซะก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำไว้อย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะใช้ค่อย เอาออกไปใช้ได้เลย สำหรับลูกชิ้นนะครับ เรา เอามาล้างสักรอบหนึ่งก็ดีนะครับ นี่ครับ ล้างสักรอบหนึ่งนะครับ เมื่อล้างเสร็จแล้วเนี่ยลูกชิ้นเราเอามาบั้งสักหน่อยนะครับ บั้งสัก3ที่นะครับ นะบั้งสัก3ที่นะ3ที่4ที่ก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับ เอามาบั้งทุกลูกเลยครับ เสียมหม้อก็เทน้ำลงไปก่อนนะครับ จำนวนก็ไม่ต้องมากนะครับ พอสมดุลกับ ลูกชิ้นจำนวนครึ่งกิโลนะครับ ต่อไปก็เครื่องแกงนะครับ เครื่องแกง เครื่องแกงก็ใส่มาในปริมาณที่พอเหมาะตามรสนิยมของตัวเองนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ก็ถึงคิวกะปิครับกะปิ ใส่ลงไปแล้วจำนวนหนึ่งนะครับ เรียบร้อยกะปิ เอามาตั้งไฟครับทีนี้ ตั้งเตานะครับตั้งเตา กวนให้เครื่องละลายนะครับ ครูออนต้องกวนทุกทีแหล้วครับแต่ถ้าเป็นผมผมไม่กวนนะครับผมขี้เกียจ <laughs> เพราะน้ำมันเดือดมันก็ละลายเองครับความจริง แต่ถ้ากวนก็ได้นะครับ ได้ทั้งนั้นแหละครับใส่เครื่องปรุงเบื้องต้นนะครับเกลือครับสักครึ่งช้อนชาก่อนนะครับเบื้องต้น เดี๋ยวเค็มไม่เค็มเดี๋ยวค่อย ปรุงรสด้วยน้ำปลาทีหลังนะครับ นี่ครับผงแห่งความอร่อยครับต้องใส่ด้วยนะครับ ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยบางคนว่าไว้นะครับ ทีนี้น้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็ใส่ เนี่ยลูกชิ้นแล้วครับตักใส่เลยครับตักใส่ น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ เราจะสังเกตเห็นว่าลูกชิ้นเนี่ยมันอ้าแล้วเห็นไหมครับ ตามรอยบั้งที่ทำไว้ตั้งแต่แรกนะครับเนี่ยครับ มันทำให้ดูสวยน่ากินนะครับ หลังจากนี้ก็ปรุงรสแล้วก็ชิมนะครับก็มีการใส่น้ำปลาบ้าง น้ำตาลบ้างแล้วแต่นะครับต่อจากนี้ก็ปรุงรสตามชอบนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปสักหน่อยก่อน เอาละ ใส่น้ำปลาแล้วก็ คนสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็ลองชิมดูนะครับลองชิมดู ชิมดูแล้วในความเค็มพอใช้ได้อยู่นะครับ ใส่น้ำตาลลงสัก1ช้อนชาสิใส่น้ำตาลลงสัก1ช้อนชาเพื่อรสชาติมันกลมกล่อมขึ้นนะครับ เอาละครับใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก้อนหนึ่งนะครับ นี่ครับ เอาละ เมื่อกี้ใส่น้ำตาลลงไปก้อนหนึ่งชิมดูรู้สึกว่ามันกลมกล่อมขึ้นนะครับแต่ว่าต้องการความกลมกล่อมเพิ่มเติมนะครับผมก็ใส่อีกก้อนหนึ่งนะครับ เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลโตนดใช่ไหม น้ำตาลมะพร้าวนะครับสั่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตครับ หลังจากที่ใส่น้ำตาลเพิ่มเติม2 ครั้งเนี่ยแล้วก็ชิมดูปรากฏว่ารสชาติมันกลมกล่อมดีนะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ก็ใส่ ใบยี่หร่าได้เลยนะครับใส่ใบยี่หร่าได้เลย นี่ใส่ลงไปแล้วก็เราก็กดๆหน่อยฮะ เนี่ยกดให้มันจมน้ำ ใส่ลงไปเลยครับใบยี่หร่า อ้าวใบยี่หร่าดังแปลกๆ เรียบร้อยครับใส่ใบยี่หร่าแล้วครับ แกงพริกเทียม ลูกชิ้นของเราวันนี้ก็สำเร็จลงไปแล้วนะครับนี่ครับ ขั้นตอนสุดท้าย นี่ ในที่สุด แกงลูกชิ้นหมูของเราก็ สุกเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ นี่ครับพร้อมรับประทานแล้วครับตอนนี้